นะคะเอ่อรุ่นนี้นะคะเขามีทั้งหมดมาเก้าสีลูกค้า ใช่ไหมสี่แปดเก้าใช่นะคะรอบเนี้ยเขาทำมาเก้าสีเลย คอถังนะคะงานจะเป็นงานคอถังลายดอกพิกุลนะคะ วันนี้ลดให้เหมือนเดิม เอ่อรหัสงองูบอใบไม้สิบแปดนะคะรหัสสิบแปดค่ะรหัสสิบแปด ตัวนี้เป็นงานลูกไม้เนื้อคอตตอนเหมือนกันนะคะตัวเสื้อนะคะจะเป็นลายเล็กๆนะคะเรียกว่าลายดอกพิกุลแล้วก็ แขนจะเป็นแขนกระบอกตรงนะคะแบบนี้เลยแล้วก็จะมีดอกไม้นะคะดอกเล็กๆนะคะติดตามตัวเสื้อแบบนี้นะคะอันนี้คือสีครีม ครีมเบจนะคะครีมเบจนะ เป็นสีครีมเบจนะคะ รุ่นนี้มีถึงไซส์สี่สิบหกค่ะเอ่อสามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก เมื่อกี้ถึงแค่สี่สิบหกเท่านั้นนะคะตัวนี้คือสีครีมเบจนะคะใครเอาสีครีมเบจสามารถแจ้งได้เลยงองูบอใบไม้สิบแปดคอถังลายพิกุลใจว่าสีครีมนะคะด้านหลังลูกไม้ทั้งตัวแบบนี้เลย สีครีมค่ะลายสวยลายสวยมาก อันนี้คือสีครีม ค่ะ มีสีครีม มีสีส้มอิฐค่ะ อันนี้ส้มอิฐนะคะ ส้มอิฐนะคะส้มอิฐ แล้วก็มีสีขาว รหัสงองูบอใบไม้สิบแปดนะคะสีขาวค่ะสีขาว สีขาว แล้วก็มีฟ้าอมเทา สีฟ้าอมเทาค่ะ ฟ้าก็สวยนะลูกค้านะ แล้วก็มีดำ อันนี้สีดำ สีดำ เดี๋ยวจะขึ้นโทนชมพูให้ดูนะคะชมพูมีทั้งหมดสี่ สี่ สี่สีเลยอะ ชมพูจะมีสี่โทน มีเข้มมีอ่อนนะคะก็เดี๋ยวเราไล่ให้ดูแบบนี้ก่อนนะสีชมพูกะปิค่ะ นะคะสีชมพูพันธุ์นะคะสีชมพูพีชนะคะแล้วก็สีชมพูกีบบัวนะคะแล้วก็สีชมพูกีบบัวนะคะมีทั้งหมดสี่ สี่สีนะคะที่เป็นสีโทนชมพูนะคะ เดี๋ยวลูกค้า capture หน้าจอนี้ก่อนก็ได้นะคะจะได้เลือกสีชมพูนะคะ ชมพูกะปิชมพูพันธุ์ชมพูพีชชมพูพีชคือแบบชมพูโอรสนะคะแล้วก็ชมพูกีบบัวนะคะมีทั้งหมดสี่โทนเลยนะคะรหัสงองูบอใบไม้สิบแปดค่ะลายนี้เรียกว่าลายดอกพิกุลนะคะเป็นทรงคอถังกระดุมด้านด้านหลังสองเม็ด อันนี้คือกระดุมของเขา ทรงเสื้อเข้ารูปเล็กน้อยนะคะ สีนี้คือสีชมพูกลีบบัวค่ะ ชมพูกลีบบัวเนี่ยจะเป็นชมพูอมม่วงเล็กน้อยนะคะ ชมพูแบบ น่ารักน่ารักตุ่นๆหน่อยนะคะ แล้วก็สดขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็สีชมพูแบบ อ่อนหวานเลยนะคะ ก็เป็นชมพูโอรสค่ะ จะมีความอมส้มเล็กน้อยนะคะ เป็นชมพูอ่อนๆเลยนะคะ งองูบอใบไม้สิบแปดค่ะ แล้วก็มีสีชมพูพันธุ์นะคะ สีชมพูนี้จะเป็นสีชมพูที่สดสุดในรุ่นเลยนะคะ เป็นสีชมพูสด ที่สุดในรุ่นเลยนะคะ แล้วก็มีชมพูกะปิค่ะ ชมพูนี้จะเป็นชมพูที่ใส่ง่ายสุดแล้วก็ขายดีมากๆนะคะ ชมพูที่ขายดีมากๆเลยก็คือชมพูกะปินะคะ รหัสที่สิบแปดค่ะ งองูบอใบไม้สิบแปดนะคะ ลายดอกพิกุลคอวีเอ่อคอคอถังนะคะ สีชมพูมีสี่สีนะคะ สี่โทนไม่เหมือนกัน